สวัสดีพี่น้องชาวไทยมาพูดถึงน้ำมัน Red Line สักหน่อย นะครับหลายคนเห็นแล้วแหละผมตั้งแต่ผมมาลอง ใช้เครื่อง J35 ในเครื่องในรถยนต์ Sylphy เนี่ยผมได้เปลี่ยนมาใช้น้ำมัน Red Line นะครับจากที่ลอง Amsoil มาตลอดถือว่าลองกลิ่นใหม่ๆบ้าง นะครับในวิชก็ลอง Liqui Moly ไป1ชุดนะก็รู้สึกดีพอประมาณเลยนะครับ Amsoil เองที่ใช้อยู่เมื่อก่อนนี่ก็ชอบมาก นะครับจนมาคราวนี้เนี่ย เป็น Red Line นะอยู่ใน Nissan Sylphy กับ Honda J35 ผมตัดสินใจเติมเบอร์ 30 นะครับ นะ ก็ทั้งที่เครื่องดูแล้วน่าจะวิ่งมานานแล้วแต่ผมได้เติม Red Line Break In Oil ลงไปนะครับมันจะเป็นฟอสฟอรัสกับซิงค์เข้มข้น ก็จะช่วยในเรื่องลด ยังไงเดียลดการสึกหรอจากแรงเสียดทานหรือว่าแรงกระแทก นะครับใช้ในทั้งตอน Break In ก็ได้หรือว่าใช้สำหรับคนที่ชอบซัดก็ได้หรือว่าช่วยปกป้องเครื่องยนต์เพิ่มเติมอีกหน่อยก็ได้ แล้วลองน้ำมันเกียร์ด้วยลองกดดูนะ ดูดิกดดึงมันตอบสนองเร็วอ่ะน้ำมันเกียร์เนี่ยผมใช้ตัว ไหนวะลืมไม่รู้ D4 ธรรมดาหรือเปล่าน่าจะ D4 นะ ตัวนี้เป็นออโต้5 speed ครับมากับเครื่อง รถเยอะครับก็พอพูดให้ฟังได้นิดหน่อยไม่หนักมาก ราคาของ Red Line เนี่ยถ้าเทียบกับ Amsoil แล้วก็ไม่ได้ทิ้งกัน นะครับผมไม่ได้ยึดติดกับค่ายไหนเป็นพิเศษผมใช้ที่มันดี ก่อนหน้านี้ Amsoil เยอะๆเพราะว่าดีแล้วหาง่าย ไม่ต้องสั่งไม่ต้องโน่นนี่ Red Line ตอนเนี้ยแม้จะชอบก็ยังก็ต้องขอตินิดนึงในการหาซื้อเหมือนกัน นะครับแต่ก็ยังดีผมคุยกับคุณนัท ให้เขาส่งมาให้ได้ เดี๋ยวผมลิงก์ชื่อคุณนัทไว้เผื่อใครสนใจ Red Line ตอบสนองดีจริงๆนะครับเสียงเครื่องเงียบเอาไปให้พี่ที่เป็นช่างดูปุ๊บเสียงเครื่องมันเหมือนใหม่วาล์วก็ไม่ค่อยดัง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเติมไอ้ Red Line Break-in Oil เข้าไปหรือเปล่า มันนิ่งเงียบดีจริงๆอย่างเครื่องใหม่ ลองกดดูเบาๆนะครับผมมาโฮมโปร ดูการตอบสนองเล่นๆ ดูเลยมันกระชากไปเฉยๆเลยอ่ะน้ำมันเกียร์ ไม่มีอาการคลัตช์ สลิปหรือว่าซิงโคเมตไม่นิ่งนะครับ ตอบสนองดีมาก เนี่ย ง่ายมากเลยขับง่ายสบาย ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ที่อึดอัดนะมันแน่นอ่ะ สนุกอะขับสนุก ไม่น่าเชื่อว่าเกียร์ออโต้จะขับได้แน่นขนาดนี้ตอนลอง Amsoil กับรถน้องนี่ก็ว่านิ่งเรียบลื่นแล้วนะตอนลอง Liqui Moly ก็ว่านุ่มเงียบ เกียร์ตอบสนองแบบรอยต่อมันนิ่งๆอ่ะแต่ว่าพอเป็น Red Line เนี่ยมันแน่น มันตอบสนองแบบปุบปับเหมือนตอนเราสับเกียร์โดด ในเกียร์ธรรมดา แต่ว่าอาจจะไม่ถึงแน่นขนาดนั้นเป๊ะๆนะครับ แต่มันก็ดีอ่ะ มันแน่นอ่ะ มันกดแล้วมันมา มันไม่ต้องมานั่งแบบ ลังเลงึกเงอะงะงะแบบเกียร์ออโต้บางแบบกับน้ำมันที่ไม่ค่อยโอเค นี่กดแบบกดมากดมา โอ้โหสะใจจริงๆนะ ตอนใช้ CVT ก็ไม่อยากลองว่ามันแพง พอเป็นออโต้ปุ๊บผมไม่ได้เติม flush ด้วยนะ ผมเติมแค่บางส่วนเอง ตอนน้ำมันขาดเนี่ยผมเติมแอมซอยขวดแดงลงไปด้วย <laughs> Red Line 3 ขวดเอง ไม่มันจริงๆเลย นะครับ ยังไงก็ ถ้ายังลังเล ก็ลองดูมันก็โอเคอะนะครับเผื่อใครตอนแรกคิดว่าเขาราคาคุยหรือเปล่า ผมว่าลังเลตอนแรกพูดกันตรงๆ นะครับเพราะวิธีขายของคนขายก็ไม่เหมือนเจ้าอื่น เขาจะเน้นแบบคุยเอง ติดต่อเราโดยตรงเองอะไรเงี้ยกับคุณนัทก็หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยเก็ตนะครับ สรุปแล้วผลิตภัณฑ์ก็ดีจริงๆ ติดต่อคุณนัทได้เลย ชอบของดี แค่นี้แหละครับเอามาแนะนำกันครับ สวัสดีครับ